สวัสดีครับลูกค้าวันนี้ ทำครับ แล้วก็ทางนี้นะครับเกี่ยวครับ เกี่ยวครับ เกี่ยวลงไปทาง ตัวทางหมากเบ็ดนะครับ แล้วก็ดึงครับดึง นะครับเสร็จแล้วครับ ตัวที่มันยาวออกก็ตัดออกนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่นะครับตัวแรกครับจุ่มลงไปเลยครับ ก็ กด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 ลงแค่นี้ครับ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับ ของใหญ่
เหยื่อสูตรสามครับ
อุ้ยตอดจนได้นะครับ
เอาอีกแล้วครับพี่เลยน้องเจ้าเอาอีกแล้วครับ
ตอดนะครับ โทรฟรีนะครับ
สูตรสามครับ
โอ้ยบักอ้วนครับมาแล้วครับ
สิ ปลาทูก็มีครับสายใหญ่มากนะครับดูเอาอีกแล้วครับนี่แต่ตัวใหญ่ๆนะครับเอาอีกแล้วครับ
อุ้ย อุ้ย
โอ้โหสุดยอดเลยครับ สุดยอดนะครับตัวใหญ่ครับสุดยอดนะครับ
เข้า
นะครับใสสวยครับ
สุดยอด โอ้โหสุดยอดเลยครับ สุดยอดนะครับตัวใหญ่ครับสุดยอดนะครับ
นะครับใสสวยครับ
สุดยอดโอ้ยปลาทูหน้าเลยครับสูตรสามครับผมเอาดูปลายคันโอ้ยสุดยอดนะครับ ครับนึกว่าปลาจะไม่เข้านะครับ รอประมาณนี้นะครับนู่นครับโอ้โหอีกแล้วครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับนะครับ สุดยอดนะครับเอาอีกแล้วครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ หมายป้องกันระเนระนาดนะครับ สุดยอด โอ้สุดยอดครับไซโลครับปลาไซโลครับโอ้ยมือ นะครับท่านผู้ชมครับ ปรากฏครับปรากฏครับ อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
มองเรดาร์มองเรดาร์
เล็ดตัวหนึ่ง
นี่ครับ
ครับสวย